ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้มาถึงเบรคที่ 3 ของรายการคือเบรกของแวดวงคนมีดาว ในสัปดาห์นี้ทางรายการ New Delight ของเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลสำคัญท่านใดในประเทศ และทำไมเขาถึงมาอยู่ในรายการของเราได้ เราจะไปสอบหาบุคคลคนนี้ และบุคคลคนนี้เขาจะเป็นใครมาจากไหน ไปติดตามชมในรายการได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมเกียรติศักดิ์ กีรติยากรสกุลนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท KPN มอเตอร์คาร์จำกัดครับ ครับวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวโครงการ Taxi VIP นะครับโดยที่บริษัทเนี่ยนำรถแท็กซี่ทั้งสองรุ่นมานะครับ ให้สัมผัส เป็นรถยนต์ Toyota Camry นะครับแล้วก็รถยนต์ Toyota Fortuner นะครับ ทางบริษัทเนี่ยมีบริการรับส่งผู้โดยสารฟรีนะฮะเป็นระยะเวลา 30 วันนะครับโดยที่ไม่เก็บค่าโดยสารนะครับเป็นการ ยกระดับ รถแท็กซี่นะครับปรับภาพลักษณ์ที่ดีนะครับให้กับ รถแท็กซี่นะครับ แล้วก็เป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีนะครับให้กับอาชีพรถแท็กซี่นะครับ บริการฟรีนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับสามารถจองคิวได้ที่ Facebook นะครับ KPN Motor Car นะครับ หรือว่าโทรศัพท์นะครับเข้าไปที่ 021011333 นะครับเป็นการลงทุนของบริษัท KPN นะครับไม่ใช่ว่าซื้อรถกับเราแล้ววิ่งฟรีนะครับไม่ใช่คือบริษัท KPN Motor Car เนี่ยเรานำรถทั้ง2รุ่นเนี่ยนะครับ ลงทุนรับส่งผู้โดยสารฟรีนะครับ เป็นรถ ต้นแบบเป็นการทำความดีให้กับสังคมนะครับ เพื่อต้องการ ยกระดับนะครับมาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นการเชิญชวน นักขับรุ่นใหม่นะครับที่สนใจในอาชีพรถแท็กซี่นะครับ ว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับมีศักดิ์ศรีนะครับ ครับคุณสมบัติผู้ขับขี่นะครับจะต้องมีใบอนุญาตขับขี่สาธารณะนะครับ จากกรมการขนส่งทางบกนะครับครับตรงนี้เนี่ยเรามีการเช็คประวัตินะครับประวัติอาชญากรรมนะครับ แล้วก็เป็นการสอบทดสอบ ทั้งข้อเขียนนะครับแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของกรมการขนส่งทางบกนะครับ โครงการ Taxi V.I.P เนี่ยเราดำเนินการอย่างต่อเนื่องมานะครับตั้งแต่ปี 2558 นะครับในปีที่แล้วเราก็ดำเนินการเปิดตัวโครงการ Lady Taxi นะครับครับก็อบรมในเรื่องของการขับขี่นะครับอบรมในเรื่องของทฤษฎีนะครับแล้วก็เราอบรมภาษาอังกฤษให้ฟรีนะครับ คือปัจจุบันนี้มีแอปพลิเคชันของกรมการขนส่งทางบกนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายนะครับก็สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับ คือปีนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ ยอดจำหน่ายรถแท็กซี่ VIP นะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Camry Toyota Fortuner นะครับแล้วก็ รุ่นที่ขายดีที่สุดคือ Toyota Altis นะครับทั้ง3รุ่นนี้เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ 1,000 คันครับ ความปลอดภัยเนี่ยเรา รถในโครงการนี้ ทุกคันนะครับที่ออกจาก KPN เนี่ยเรา ให้ความสำคัญของความปลอดภัยนะครับ กับผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะฮะอย่างผู้โดยสารเนี่ยเราจะเลือกรถที่ มีเป็นรุ่นที่มีถุงลมนิรภัยนะครับทุกคันนะครับมีกล้อง CCTV นะครับบันทึกภาพนะครับ มี ระบบ GPS นะครับติดตามรถนะครับ แล้วก็ยังมีระบบแก๊สรถยนต์ที่เป็นระบบแก๊สอิตาลีทั้งระบบนะครับ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ระบบมิเตอร์ที่เที่ยงตรงนะครับเป็นระบบรุ่นใหม่ที่ใช้ระบบสัมผัสมีใบเสร็จออกมาด้วยนะครับผู้ที่สนใจซื้อนะครับลูกค้าเราที่มาซื้อรถกับเราไปเนี่ยเรารับประกันให้นานถึง3ปีหรือ 100,000 กิโลทุกคันนะครับ คือวันนี้เนี่ยบริษัทเราเนี่ยเราก็อยากจะทำความดีนะฮะแล้วก็อยากจะ เขาเรียกว่าสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับสังคมนะครับ เราก็อยากจะให้ สังคมเนี่ยได้ รับรู้ถึงการทำความดีนะครับอย่างในเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จัดทำทุนการศึกษาให้กับ บุตร ธิดาผู้ขี่นะครับรถแท็กซี่ฟรีนะฮะ อย่างเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับเราก็ มีรถบริการรับส่งฟรี ใครที่จะไปถวาย สักการะพระบรมศพนะครับที่สนามหลวงเนี่ยเราก็ในวันนั้นเนี่ยเราก็รับส่งให้ฟรี100 คันนะฮะเราก็เติมน้ำมันให้กับคนขับแท็กซี่ฟรีนะครับ แล้วก็มีการตรวจสุขภาพให้กับคนขับแท็กซี่ฟรีด้วยนะฮะ เราก็จัดกิจกรรมพวกนี้ตลอดเวลานะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราต้องปรับนะครับต้องปรับการให้บริการนะครับเพราะว่า อาชีพแท็กซี่เนี่ยเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพของคนไทยนะฮะถ้าวันนี้เนี่ยทางพี่ๆคนขับแท็กซี่เนี่ย ถ้าเรายังไม่ปรับ การให้บริการที่ดีนะครับตอนนี้อย่าลืมว่ามีแอปพลิเคชันต่างประเทศเข้ามานะครับทำเป็นรถ ป้ายดำนำมาวิ่งเป็นแท็กซี่ซึ่งก็เป็นข่าวนะครับอยากจะให้พี่ๆที่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่นะครับป้ายเหลืองที่ถูกกฎหมายเนี่ยเรามาร่วมมือกันนะครับเรามาทำความดีนะครับเรามาปรับในเรื่องของการให้บริการที่ดีให้กับประชาชนนะครับ ทางบริษัทก็ จะสนับสนุนนะครับทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะครับ หรือว่าท่านไหนที่สนใจในอาชีพ แท็กซี่ VIP ของเรานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ